เมื่อใช้ชีวิตแล้วเราก็ต้องเลือกให้มันพูดง่ายๆคือเลือกให้มันถูกต้อง ถูกต้องมาก่อนถูกใจเสมอ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ คือให้มันถูกต้องไว้ก่อน เพราะคำว่าถูกต้องมันจะหล่อหลอมสิ่งที่ตามไปด้วยสิ่งที่มันจะตามมานั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรค่ะทำให้ถูกต้องให้ถูกขนองคองธรรมหรือทำให้ดีที่สุดเนาะว่าสมมุติคุณเรียนรู้มา คุณก็ต้องเรียนรู้อย่างถูกต้อง ถึงคุณจะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ เอามาแบ่งปันให้กับกัลยาณมิตร เอามาแบ่งปันให้กับคนรอบข้างของเราได้ เราก็ต้องเรียนสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็แบ่งปันในสิ่งที่เราเข้าใจให้กับเพื่อนๆ ให้กับทุกคน อย่างส่วนตัวยาดาเองเนาะยาดาเอาส่วนที่ยาดาเข้าใจ เลยเอามาแบ่งปันให้กับทุกคน แล้วก็ยาดาก็เอาสิ่งที่ยาดาเจอ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขได้ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และปรับปรุงตัวเองได้ ก็มาแบ่งให้กับทุกๆคน เพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกคนค่ะ ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตเนาะ ให้ชีวิตมีความสุขขึ้นกับสิ่งที่เราเป็นหนี้และสิ่งที่เรามีอยู่นั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ